จะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่เขาใหญ่กันค่ะ
สวอนเล็ก
ชวนเพื่อนๆมากางเต็นท์ริมลำธารเล่นน้ำตอนเย็นๆ มองหาความสงบสุขและความเรียบง่าย feel นอนกลางดินกินกลางทราย ชมธรรมชาติสองฝั่งลำธาร นอนฟังเสียงน้ำตกไปแบบเพลินๆ หรือจะไปเดินเล่นรอบๆสวนก็ดีนะ ตกเย็นมามีม้าให้ขี่ชมพระอาทิตย์ตกดิน
นะ
กลับบรรยากาศกลางป่ากลางเขาแบบนี้ ตื่นเช้ามากินโจ๊กร้อนๆกลางลำธาร หรือจะจิบกาแฟครัวซองยามเช้าก็ดีเหมือนกันนะ มาเที่ยวไปด้วยกันนะ สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่หมอชิดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โคราชนะคะทุกคน ขอตัวไปขึ้นรถ แล้วก็นอนหลับก่อนเพราะว่ายังไม่ได้นอนเลยทุกคน ตอนนี้ตีสี่
ออกเดินทางจากกรุงเทพตอนตีสี่ถึงโคราชตอนเจ็ดโมง
เข้าโคราชแล้วนะคะทุกคน ข้าวเช้านะคะ ที่นี่มันอร่อยยังไงพี่เฟิร์ส
ที่นี่อร่อยยังไงไม่รู้ฉันไม่เคยกิน
เอา ไม่ อ๋อ ต้องถามคนพามาใช่ไหม
หาแบบพวกแบบไข่กระทะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
โอเค เดี๋ยว
ไปลองดูไปลองดู
ไปดูข้างในกันนะคะทุกคนนี่ อ๋ออุ้ยของพี่เฟิร์สเป็นแบบ feel เล้งอะน่ากินเนาะ อ๋อก๋วยจั๊บยวนใช่ไหม มันเคยเห็นอะมันคืออย่างนี้ ต้องกินคู่กับอะไรคะ หมูยออะไรคะ หมูยออุบลหรือเปล่า
มันมันจะใส่หมูยออุบล
อันนี้ของเราปะเฟิร์สไม่ได้สั่งเหรอ
ใช่ ไม่ไม่กิน
นี่อันนี้คือขนมปังกระเทียม ขายใช่ไหมตโนดฮะ
เราหรือเขา
อะไรขาย
เปล่ามาซื้อ
อ๋อ มาซื้อฮะ
เราหรือเขา
อะไรขาย
เปล่ามาซื้อ
อ๋อ มาซื้อ อ้าวลงแล้วหนึ่ง
ร้านนี้ ใช่ไหม
ถึงแล้วนะคะทุกคน
นี่คือกางเต็นท์เรา
อ้าวเรากางตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงเนี้ย
ทำไมได้ตรงนี้อ่ะ
ก็เราแล้วตรงนี้มันมีตรงนี้วิ่งทางฉันไม่ฉันไม่ฉัน
เอ้ยเรากางตรงในหญ้าตรงนู้นไม่ได้ใช่ปะ
หล่อนแดดนะหญิง
แต่ตรงนั้นสวยเลยนะ
แล้ว แล้วหล่อนดูตรงนี้ว่าสวยไหมสวยอ่ะ
ตรงนี้ก็สวย
เดินดูก่อนก็ได้ใช่ไหมครับ
เดินไปดูไหม อืม
ใช่
ได้ได้
แต่มันมีที่ได้
อันนี้ก็คือจะเป็นโซนลำธารที่เราให้เล่นน้ำใช่ไหม
ใช่เออใช่
เออแต่พี่ไอ้ตรงเนี้ยมันคือมันเล่นได้
มันเดินลงไปได้ตรงนี้นะนั่ง
มันโอเคไง
จริง เออ ตรงนี้ก็ได้นะ
เออนั่งชิล
ตรงนี้ก็ได้นะพี่
เออ ตรงนี้ครบนะหนูว่า
ใช่ มีแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
เก็บรูปสวยนะใช่ไหม
แล้วมัน
จริง
แล้วมันก็มีเก้าอี้อ่ะ
ใช่
จริง คือตรงนั้นมันเป็นน้ำนิ่งเว้ย แต่ตรงนี้มันเป็นน้ำไหล มันก็เลยแบบถ่ายรูปสวยเนาะไหนเธอรีวิวบรรยากาศสิเป็นไงบ้าง
ดีเงียบดีฉันชอบเสียงจักจั่นเลไลมาก
จักจันเรไรเออริงร้องกลองพนา
เออ เออ
นี่ชายหาดเลยเหรอ
เหมือนเรานัดกันมา
เออ
งานเข้าวัดเข้าวาก็มา
อ๋อตรงนู้นนะพี่
อุ้ยตรงนั้นก็สวย
ตรงนี้ก็มีนั่นอยู่ตรงนั้น
ด้านนู้น
เดี๋ยวขอ
ห้องน้ำ
เดินดูที่ตั้งเต็นท์ก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวตั้งเต็นท์เสร็จเดี๋ยวเรามาอัปเดตแล้วก็พาเดินดูรอบๆบริเวณฟาร์มกันนะคะทุกคน ก็จะมีแบบเป็นลำธารให้เราสามารถแบบว่า
ตรงนู้นดีกว่าไหม
เฮ้ย เด็กน้อยเด็กถิ่นเต็มเลยอะ เออบรรยากาศแบบว่าเงียบๆฟังเสียงแบบ
เออจักจั่น
จักจั่นจิ้งหรีดใช่
เสียงน้ำไหลตรงนี้คือแบบเออ ตรงที่เราอยู่คือมันได้ยินเสียงจักจั่นแล้วก็เป็นเสียงน้ำตรงนี้
ไหนอาเตอร์ ทักทายคนดูซิ
เรามาถึง ที่หมายกันแล้วนะคะ
ใช่แล้วก็ยังไงต่อ
เดี๋ยวเราก็จะ รอลุงต้ากับลุงเฟิร์ส
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมเตรียมมาเล่นน้ำนะคะทุกคนเนี่ยเราก็จะมีลำธารเป็นของตัวเองแล้วก็ข้างหลังที่ทุกคนเห็นตรงนู้นก็คือจะเป็นอุปกรณ์สำหรับการตั้งแคมป์แล้วก็ทำอาหารในตอนเย็นใช่ไหม
ผม จ้า ใช
แล้วสรุปเย็นนี้เราจะกินอะไรกันดี
่ ก็ เอ่ม
อาตืออยากกินอะไร
อาจจะก็ ไม่รู้สิ
กินไข่ เค เอฟ ซี ไหม
ฮะ
หรือจะกินหมูกระทะ
หมูกระทะ
หมูกระทะใช่ไหมได้เดี๋ยวบอกลุงต้าให้ทำหมูกระทะให้กินโอเคไหม
โอ้ยลุงจ๋า
เออ ลุงไก่ละ นะออกจากตรงนี้ดีกว่า ยุงเยอะแมลงมันเยอะ ทำไมลุงต้ายังไม่มาอีกนะ
สงสัยต้องไปคุยกับลุงต้า
ขออนุญาตถอดแมสรับอากาศบริสุทธิ์นะคะทุกคน
ต้า ไหน
เปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นน้ำไปเลยสิคะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามาเล่นน้ำเร็วๆสนุก
แต่งงนะเล่นน้ำไงเซ็ตผมอะ
ไม่ไม่ได้เซ็ตมันมันตกมาอย่างนี้ฉันเลยปัดขึ้นไปอย่างนี้
อ๋อ มันอยู่ทรงเอง
เออ
ไปจ้า ในพระโชว์กระโดดน้ำหนึ่งกลุ่มดิ เอาแบบตุ้มๆอะ
ถ่ายรูปดีกว่าว่ะ
ถ่ายรูปก่อนเราต้องเก็บคอนเทนต์ก่อนมีผีเสื้อเต็มเลยพี่เฟิร์สถ้าเจอผีเสื้อต้องร้องเพลงอะไร
ฮะ
ถ้าเจอผีเสื้อ butterfly ต้องร้องเพลงอะไร
Butterfly มาแรง
<laughs> Butterfly เมื่อไรงานตัวนี้ butterfly
เสื้อ
เราพาทุกคนเก็บบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆน่ะเราจะพาทุกคนไปดูโซนที่เป็นอ่าให้อาหารม้าเนาะพี่เฟิร์สเนาะมันจะมีแบบม้าเยอะมากที่นี่แล้วก็จะมีฟาร์มที่เป็นแบบเนินเขาสีเขียวอะไรเงี้ยสวยมากอันนี้มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของฟาร์มนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็คือเราอยู่กลาง มันไม่ใช่น้ำตกเนาะมันเป็น feel แบบลำธารใช่ไหมน่ารักมากทุกคนดูดิ น้ำเย็นมากแล้วก็แบบที่ชอบความแบบแสงลงมาแล้วแบบสวยมากทุกคนแล้วเดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเล่นน้ำแล้วนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันจ้า ไหนโบกมือบ๊ายบายสิ เออ ทุกคนที่นี่แบบมีผีเสื้อเต็มเลย You are the butterfly butterfly
เปลี่ยนเพลง
<laughs> butterfly มารายงานตัว อุ้ยหนูชอบความเป็นแบบเป็นหินกรวดอ่ะ เฮ้ย เนี่ยทุกคน ความแบบหินกรวด น่ารักเนาะ ถ่ายรูปสวยไปตรงเนี้ย
สวย แสงดีอะแบบแสงไม่ค่อยอันเนี้ย
เอออ่ะ พอละ
แต่มันสว่างดีมากเลย
เดี๋ยวเราจะรีวิวห้องน้ำฟาร์มนะคะ ที่เรามาพักเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าชักโครกนะคะทุกคนเห็นไหม
feel แคมป์
ใช่ feel แคมป์ไม่จริงนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งที่เป็น rain shower ไม่ใช่ rain shower เป็นฝักบัวนะคะทุกคน เขาก็จะแบ่งสองฝั่งชัดเจนผู้ชายผู้หญิงเนาะ อีพ่ออีพ่ออยู่ห้องใด
อยู่ห้องสอง
<laughs> ใช่ใช่ไหม
ใช่อะไร
<laughs> ไม่ใช่เราทำไมกิ๊ก ขออนุญาตอาบน้ำแป๊บนึงนะคะ ก็อันนี้ชิ้นปลา
เราต้องขอบคุณบ้านหลังนี้ด้วย ถ้าไม่มีคือแย่เลยนะ
พี่เฟิร์ส
เขาจะโดนฝนไหมอ่ะ
สวัสดีหน่อย เตรียมค่ะอาหารเย็น
ไม่รู้ว่าภาพเหมือนกันได้หรือเปล่าพี่ว่า
ว้าวลูกชิ้นปิ้งนะคะทุกคน
อืมคงไปก่อนก็ได้
หั่นนี้ก่อนก็ได้
อันนี้คือข้าวเย็นนะคะของพวกเราเนาะ นี่ผลงานเราในการเสียบลูกชิ้น
ปีกไก่ครับ
ตำซั่ว พี่เฟิร์สตำนะ <laughs> นี่ ตำจนกล้ามกล้ามเป็นไขมันเลยดูสิ
จำนวนก้างสลายเป็นไขมัน
การสลายเป็นไขมัน
อุ้ยเนื้อแบบ medium rare หน่อยๆนะคะ ความปัง
อันนี้เนื้อวัวนะครับ
เป็นความปังความเจ๋
อือหือ
อ๋อนั่นคือเนื้อวัวเหรอฮะ
ใช่ครับ
อันนี้อร่อย
อ๋อ ถึงว่าสีมันดูไม่ค่อยเหมือนหมู
น้ำจิ้มใช่ไหม
เนื้อวัวเนื้อวัว
ได้เลยใช่ไหม
มันดูแบบแดงๆเนาะขออนุญาตขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปขี่ม้ากันจ้า
อือหือ
ไม่รู้อ่ะไม่มีเกลือไง
หูยทุกคน
จะกล้าขึ้นไหมเนี่ย
เฮ้ย นี่ขี่ตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
อาตือขึ้นต้องขึ้นตัวนี้แล้ว
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนทักทายหน่อยอุ๊ยกิ๊กกิ๊กกิ๊ก หมาที่นี่น่ารักจัง นู่นทุกคนเขาก็คือกำลังขี่ม้ากันอยู่ เราก็จะมาลองนะคะ
ตัวโน้ตเริ่มแล้ว อย่าเพิ่งเข้าไปแต่มา อาตือดูพี่ตัวโน้ต พี่ตัวโน้ตโคตรกล้า สวยอะตัวโน้ต อาตืออย่าเพิ่งไปนะตืออย่าเพิ่งไปนะเฮ้ยดี
ตอนนี้ก็ อาบน้ำค่ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนเวลา เวลาประมาณสี่ทุ่มเนาะ นี่ก็คือ มันก็มีแบบห้องนอนห้องน้ำอะไรเงี้ยให้เลยอย่างที่เรารีวิวไปเมื่อตอนประมาณเย็นๆเนาะ ก็ถือว่าสะดวกสบายถึงแม้ว่าจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแต่เราก็ต้อง ทำใจเนาะว่าเอออากาศมันก็อะไรอย่างเงี้ยแหละดีๆอันนี้แบบ feel กางเต็นท์ไงทุกคนเออเดี๋ยวเราก็จะไป ทาครีมแล้วก็นอนแล้วนะคะทุกคนพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นมาดูหมอกกันพรุ่งนี้พี่ต้าจะตื่นกี่โมง
ไม่อยากรับประกันเลย
อุ๊ย หนูจะตื่นสักหก
โมงจะตื่นเลย
หกโมงครึ่งมาดูหมอกมาดู sunrise เออหนูกำลังจะร้อง <laughs> มันอยู่ในหัวเลยเพลงนะ sunrise แล้วก็ diamond อ่ะเขานอนกันแล้วเหรอ หุยแล้วโอ้งงนะ
โป๊เลยเหรอ
เออตอนนี้อยู่ในเต็นท์นะคะกำลังแบบว่า จัดของในเต็นท์ให้ดูความ กำลังจัดของเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นเสื้อผ้าที่จะใส่นะคะ แล้วก็เป็นผ้าห่มเป็นหมอนแล้วก็เป็นอ่าเป็นฟูกรองนะคะในเตียงอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า ผ้าที่เราเดินทางมานี่แหละ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หูฟัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเสื้อผ้าที่จะใส่ พรุ่งนี้เราก็จะจัดเซตไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าสำหรับสะพายพรุ่งนี้แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องสำอางสกินแคร์ต่างๆที่แบบเตรียมทาคืนนี้ก็จะมีแบบแล้วก็ไม่ลืมที่จะเอาโบค่า Daily Sand Crystal มาทานด้วยนะคะก็ทานตอนเช้านะคะทุกคนทำให้หน้าแบบว่าใสดูดิดูหน้าเรา อาจจะมีสิวเล็กน้อยแต่ว่า หน้าใสผิวสวยถ่ายรูปแบบว่าผิวสว่างมาก I love มากเรามาแบบบรรยากาศแบบหนาวๆอย่างนี้ใช่ปะเราก็ต้องพก เซราวีนะคะทุกคน แต่งหน้าเสร็จแล้วทุกคนเอ้ยแต่งหน้า <laughs> ทาครีมเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะ นอนแล้วนะคะเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะจะตื่นแต่เช้ามาเก็บบรรยากาศตอนเช้าให้ทุกคนดูนะคะ Good morning ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ เช้าแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้วล่ะค่ะ เมื่อกี้เราเพิ่งถามสิริไปว่าอุณหภูมิเท่าไหร่เนาะก็ประมาณยี่สิบสี่องศาถือว่าบรรยากาศโอเคเลยนะแล้วก็ ทุกคน เงี่ยหูฟังดีๆนะคะได้ยินเสียงอะไรไหม อืม มันคือเสียงน้ำตกนะคะทุกคนเพราะว่าตรงที่เรามากางเต็นท์น่ะก็คือริมน้ำตกเลยริมลำธารเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปดูมันก็คือลำธารที่เราเล่นน้ำเมื่อวานนะคะเล่นในสวน แบบ อ่ะไม่ใช่ในฟาร์มอ่ะ เพราะมันมี อะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูม้าด้วยนะคะทุกคนแบบเป็นโรงม้าเยอะๆเลยมีม้าหลายตัวมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือนอนฟังเสียงน้ำตกนะคะ ไม่ได้หนาวมากนะคะทุกคนแต่ก็หนาวอยู่ ทุกคนอันนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศตรงลานสนามนะคะ คือทางฟาร์มอะค่ะเขาก็จะมีเป็นลานกางเต็นท์ให้สำหรับคนที่อยากมากางเต็นท์บริเวณแบบสนามอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอะเป็นเลือกอีตรงที่เป็นริมลำธารเนาะจริงๆลานตัวเนี้ยสวยนะคะ คือกว้างมากสามารถแบบมาหากวางได้เลย <laughs> มาหากวาง มาหากางได้เลย เราอะตกใจม้า คือเราตั้งใจจะเดินไปดูไก่ ไปดูโรงไก่ตรงนู้นใช่ป่ะ เราก็แบบเดินไปอย่างเงี้ย เดินไปเลย ตึงตึงตึง แล้วเหมือนปลายตาเรามันเห็นแบบ เห็นเหมือนเส้นผมอะทุกคน เราก็เลยหันไปมองเว้ย แล้วก็เป็นม้ายืนจ้องอยู่อะ แล้วเราตกใจ จ๋า ไม่มีอะไร แค่ตกใจเฉยๆ นี่เอาไปเจ๊เจ๊เจ๊ กินข้าวยัง เออน้องม้ากินข้าวเช้ายัง มองหน้า ไปดีกว่า <laughs> มองหน้าเดี๋ยวโดนหาเรื่อง นี่ค่ะทุกคนที่เราบอกว่านอนฟังเสียงน้ำตกก็คือเสียงตรงนี้เลย พี่เฟิร์สก็กำลังเล่นน้ำอยู่ใช่ไหมก็จะเป็นธารน้ำตกไปแล้วก็อย่างตรงนี้ค่ะทุกคนเราก็จะนั่งกินข้าวกันเมื่อคืนนี้อันนี้ก็เต็นท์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 โคนและนี่ก็คืออาหารเช้าของเรานะคะ เป็นโจ๊กหมูไข่แล้วก็โรยขิงนันหนาข้างบนนะคะ ทุกคนแล้วก็นี่นั่งกินริมลำธารฟังเสียงน้ำตกแบบชิลๆสบายๆนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณพี่เขาด้วยที่ออกไปซื้อข้าวต้มมาให้เรานะ ซื้อมาทั้งหมดแปดถุง จุกๆกันไปเลยจะเอาโต๊ะไปตั้งกลางลำธารแล้วเราก็จะกินข้าวไปด้วย แต่ว่าโต๊ะเนี้ยตอนเราจะเอาตัวนี้ไปแต่ว่ามันเตี้ยเว้ยตัวนั้นน่าจะพอดี คือเช้านี้ก็ได้คอนเทนต์นะคะ กินข้าวกลางน้ำจ้ากลางลำธารไปเลยนะคะ ทุกคนกับข้าวต้มร้อนๆอร่อยไหมพี่เฟิร์นข้าวต้ม
ไม่ได้กิน กินไก่ทอด
เอาเหรอ
เออ
อ๋อกินข้าวเหนียวเหรอ
หัวเราะเขิน มีความเขิน หัวเราะชมนกชมไม้บรรยากาศดีมาก ฉันอยู่คนเดียวบนโลก ฉันสวยสุด เออ นี่ลูกคุณหนู ลูกคุณหนู <laughs> เลอค่า
ก็จะเป็นโซนคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีแบบอุ้ยมีชิงช้าให้นั่งด้วย แล้วก็เป็นวิวออกมองออกไปก็จะเป็นสนามหญ้าให้เราแบบว่ากางเต็นท์นะคะทุกคนที่เรารีวิวไปเมื่อเช้าเนาะลองนั่งสิให้พี่เฟิร์สเสี่ยงก่อน <laughs> ไม่ถ้าคนอื่นนั่งอ่ะไม่ไม่เท่าไหร่จะไม่จะไม่ซีเรียสแต่อันนี้พี่เฟิร์สไง
อ้าวแล้วหมูอ่ะคอกหมูอ่ะ
เออ
แหลงคุ้งแหลง
ทุกคนเขามีนกพิราบเลี้ยงในกรงด้วยเฮ้ยกระต่ายเยอะกระเตยกระต่ายไก่ไก่ไก่เออเออแล้วก็หมูอุดอุดอะหมูอุดอุดทุกคนจะพาทุกคนไปดูม้า ดูม้า แล้วก็นี่กระต่ายอีกแล้ว แล้วก็นี่ลงม้า ม้า ม้าม้า มา เอ๊ะถ่ายรูปด้วยกันหน่อย <laughs> เฮ้ยตัวนี้หล่อจัง ตัวนี้หล่อมาก เฮ้ยเท่อะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยตอนเช้านี้เราก็จะมาขี่ม้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นม้าตัวเดิมตัวสีขาวเลย เร็วๆทำเหมือนกันเร็ว เร็วเร็วเร็ว นี่ตัวน้อยอืม อืม อืม คนเดี๋ยวเราไปขี่ม้ากันก่อนกลับบ้านใช่ไหมตือ
ใช่
ไม่กลัวใช่ไหม
ไม่กลัว
แน่ใจนะ
ตั้งสติมาแล้ว
<laughs> ตั้งสติมาแล้วทุกคนฉันจะบอกอะไรให้ฟัง น้องคนที่ขี่ม้าที่คุมม้าหล่อมาก พูดดังไปปะ
ก็พูดเข้ากล้องอ่ะ
น้องหล่อมากจริงๆน้องแบบน้องดีอะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นประการตัวโน้ต
น่าจะเป็นลูกเจ้าของฟาร์มปะ
ฮะ จริงเหรอลูกเจ้าของฟาร์มเลยเหรอตายห่าแล้วกูไม่ต้องเรียนแล้วเนี่ยมาอ่อยเด็กดีกว่า
เอเนจีแรงอ่ะ
รู้สึกไงพี่เฟิร์สขี่ม้า
กลัวไหม
สัมภาษณ์ก่อน
ครั้งแรก
รู้สึกเหมือนไม่กลัว
สั่นเลยเอาดิ
เหมือนเหมือนไม่กลัว
สั่นเนาะมันมา control ยากเนาะ
พอขึ้นเออพอขึ้นข้างบนอ่ะมันสูงนะ
รู้สึกเหมือนไม่กลัวมันแปล
ใช่
มันสูงแบบอย่างเงี้ย
ว่ากลัวนะ
อืม
เออเขาให้จับเชือกคือถ้าจับเชือกอะมัน้รู้สึก
โอ
นี่ดูน้องเขาขี่
มันรู้สึกทรงตัวไม่ได้มันต้อง
น้องหล่อมากอ่ะน้อง
มันต้องเกาะอามด้วยนิดนึง
เออน้องขี่ม้าแล้วหล่อมากเลยอ่ะทุกคน
เออ นะ
โคตรเท่
ของเท่
จริงยิ่งตอนเลี้ยวอ่ะ
นี่ ปลื้มมากปลื้มปลื้มมาก
<laughs> ทุกคนเราเราดูเราดูตอนน้องเลี้ยวนะคือม้ามันจะเป็นแบบพริ้วๆว่ะทุกคนแต่ให้ดูเราดูเราดูน้องมาแล้ว เอาหนูลูก <laughs> ทำไมไม่พริ้วเหมือนเมื่อกี้ล่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ปิดคลิปแล้วนะคะก็สำหรับคลิปกางเต็นท์นะคะที่ที่นี่วังน้ำเขียวหรือปากช่องนะ
ปักช่อง
ปากช่องเนาะก็ สองวันหนึ่งคืนเอ้ย <laughs> หนึ่งคืนสองวัน
อากาศเย็นสบายบอก
อากาศเย็นสบาย
แต่อยู่กลางแดดอาจถึงตาย
<laughs> อากาศเย็นสบายแต่ถ้าอยู่กลางแดดอาจถึงตายได้นะคะแต่ว่าบรรยากาศดีแสงดีอะไรหมดเลยแบบมีกิจกรรมให้ทำด้วยแบบว่าให้อาหารสัตว์เลี้ยงมงเลี้ยงหมูให้อาหารไก่แล้วก็ ขี่ม้านะคะทุกคนก็ใครอยากจะมาก็เรามาพักที่รัศมีฟาร์มนะคะทุกคนก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งก่อนกิ้งก่อนเมื่อไรคลิปนี้มันจะได้เตือนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพอเราจะไปกางเต็นท์หรือจะไปเที่ยวที่ไหนหรือจะไปทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย น้องอันนี้คือให้อาหารกลางวันมันเหรอคะ
เป็นของว่างครับเป็นหญ้า
<laughs> ของว่าง แล้วปกติมันกินอะไรอะคะ
กินเป็นอาหารเม็ดฮะ
ทำไม อุ๊ยกินเหมือนแบบเป็นสุนัขเลยปะเหมือนหมากินอาหารเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเพิ่งรู้นึกว่า
อันนี้คืออยู่มสามปะใช่ไหม
มสามครับจะจบแล้วครับ
จริงเหรอแล้วแบบ ขี่ม้ามานานแล้วยัง
ขี่มาตั้งแต่ปสามแล้วครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
เก่งมาก
ปสามก็
แต่มสองมสามก็
เก้าขวบเหรอ
รับงานถัดมาแล้ว
อืม
แต่ละปีเขา
อันนี้เรียนอยู่ที่ไหนอะคะ
บ้านท่าช้างครับตรงนี้ครับ
มานะคะอ๋อโอเคโอเค บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายน้องม้าบ๊ายบายน้องด้วย <laughs>
อืมคุณน็อต
เฮ้ยมัลเบอร์รี่
เขาถ่ายรูป
เออเออมันได้มันได้อยู่พี่